สวัสดีครับ วันนี้พามาเดินดูพุทราเล่นครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคมปี 68 นะครับ ครับ พุทรายังเหลือเยอะอยู่ครับ ครับ นี่ครับ ปีนี้คาดว่าน่าจะเก็บถึงเดือนกุมภานะครับ วันที่ 20 กุมภาน่าจะยังไม่หมดครับ เพราะว่าเหลือเยอะมากครับ นะครับ ปีนี้ ดกกว่าปีที่แล้วครับ ผมน่าจะตัดตอช้ากว่าปีที่แล้วครับ เพราะว่าลูกยังเหลือเยอะครับ ปีที่แล้ววันที่ 20 มกรานี้หมดเริ่มหมดแล้วครับ แต่ว่าปีนี้ เหลือเยอะครับ ครับ ดกกว่าปีที่แล้วครับปีนี้ครับ ครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรครับต้องรดน้ำอย่างเดียวครับ น้ำผมรดทุกวันครับย้ำว่าผมรดทุกวันครับ นี่ครับ สาย 20 มิลครับ4 หุนครับ ครับ ช่วงนี้จะ อากาศเย็นครับปีนี้ แมลงวันทองไม่มีเลยครับ เก็บแบบสบายมากไม่ต้องคัดอะไรเลยครับ ลูกเสียอะไรผมไม่ได้คัดเลยครับเพราะว่า แมลงวันทองไม่เยอะครับ หนอนผีเสื้อกลางคืนก็ ไม่ค่อยมีครับ ดูจากล่อ ไฟแบ็คไลท์ครับ ไม่ค่อยมีครับ แมลงวันทองก็ไม่มีครับ ว่าผมเก็บผมจะรู้เลยถ้าแมลงวันทองเยอะเนี่ยเราเก็บไปด้วยเราจะเห็นแมลงวันทองบินเลยครับบินตอมลูก เต็มเลยครับถ้ามันมีนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราเก็บเราแทบจะไม่เห็นเลยครับ ครับ ลูกเล็กก็เยอะครับปีนี้ครับ เยอะกว่าปีที่แล้วครับ ทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กเหลือเยอะครับ นะครับ ลูกใหญ่ครับ มันเพิ่งจะ เหลืองเลยครับนี่ ลูกเขียวก็ยังมีครับนี่ครับนะครับ แปลว่าเก็บอีกนานครับ ได้เก็บอีกนานครับ นะครับนี่ครับ ลูก เขียวลูกนี้ลูกใหญ่นะครับลูกยาวเลย นี่ประมาณอีกเดือนเป็นเดือนนะครับนี่ครับ กว่าจะได้เก็บครับ นะครับ ไม่มีรอย แมลงวันทองเจาะเลยครับ มันจะดูรู้เลยครับว่าไม่มี แมลงวันทองมาเจาะครับ ปกติจะมีจุดดำๆนี้ แต่นี้ไม่มีครับ นี่ครับพุทราแก้วครับ พุทราลูกเล็กเยอะต้นนี้เยอะกว่าเพื่อนครับ นี่หวานมากครับ เท่านิ้วโป้งนี่ครับพุทราแก้วครับ ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ